เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons ซี ดี ภาค หก ครับผม ในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะทำการเล่นเจ้า Advanced Challenge นะที่ชื่อว่า Yet Another เจ็ดสิบหก Challenge ครับผม อื้อหือ ให้เล่นหลายตัวอยู่เหมือนกันนะ อืม ให้เล่นหลายตัวอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่มีใครไปถึง tier ห้าเลยมีแค่ tier สี่ไหนขอดูกฎหน่อย กฎก็คือให้เราเล่นลิงได้แค่ตัวเดียวขายได้ไหม อุ้ยขายได้ด้วย อืม ขายได้นี่น่าสนใจ แล้วก็ทุกตัวของศัตรูเป็นพลางตัวหมดเลย regrow rate พันห้านะ โอ้โห แล้วก็เซรามิก สองพัน อีกแล้วครับ เราเจอ สองพันเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว แต่ว่าข้อที่ช่วยของเราคือความเร็วของบลูนมันช้า อ่ะ ไปดูดีกว่า ด่าน เจ็ดสิบหก หลายๆคนก็รู้ครับ เผื่อคนจะไม่รู้เดี๋ยวผมกดให้ดูว่าเราต้องเจอกับอะไรครับ ตึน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 เซรามิก แค่นี้แหละ กองนี้เท่านั้นแหละ ที่เราจะต้องจัดการ อืม คิดก่อน แต่ว่ามันเป็นพลางตัวด้วยนี่นะสิ เพราะฉะนั้นนะ เราต้องตัด choice ของคนที่ตีพลางตัวไม่เป็นออกไปเลยครับ ออกไปเลยแบบทันทีใครตีพลางตัวไม่เป็นจบ จบเฮคุณคุณสู้ไม่ได้ แต่ด่านนี้มันขายได้ อืม ด่านนี้มันขายได้ใช่ หรือว่าเราต้องเล่นเจ้านี่ก่อน ไม่ มันไม่ถึง shimmer ด่านนี้มันขายได้ มันอาจจะต้องมีการซื้อขายกันสักนิดนึงนะนะ หืม มันต้องมีการซื้อขายกันสักนิดนึง แต่ว่าเราไม่มีใครที่ทำให้พังตัวมันนั่นเลยอะเฮ้ย ให้วิลเลจแต่ว่ามัน max แค่หนึ่งไง ประเด็นมัน max แค่หนึ่ง หนามหมอ หนามหมอ สองพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไม่น่าไหว เมียนเราก็จะเจอ regen มหาศาลนะ Bloon Trap เหรอ ถ้าเราซื้อขายซื้อขาย Bloon Trap จะเป็นยังไง เฮ้ย ผมขอลองก่อนว่า Bloon Trap เนี่ยมันจับได้เปล่า เฮ้ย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 ผมรู้แล้ว ใครที่ทำลายพวกนั้นได้ Cleansing Foam ครับ เออ ถ้าเราจัด Cleansing Foam กับไอ้นั้นออกได้หมด ใครจะเป็นคนฆ่าครับ ดูอิดเหรอ มันแน่ๆผมขอลองพลังของ Cleansing Foam ก่อนแล้วกัน อ่ะ Cleansing Foam เดี๋ยว ใช่ อันนี้มันเพิ่มความเจ๋งของโฟมด้วย ผมขอลองดูก่อน อ๋อ คือตอนนี้มันกลายบางส่วนนะ มันถูกกลายร่างเป็นเซรามิกที่ เป็นแค่เซรามิกเฉยๆอะเราก็จะจับแบบนี้ได้ไหม ช้าไป แล้วถ้าผมใช้วิธีจับขาย จับขาย ขาย น่าสนใจ น่าสนใจ แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่พวกอย่างนั้นแล้วอะ เราจะค่อยๆฆ่ามันก็ได้ เอ้ย มีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนคือกลูกันเนอร์สายบลูนี่ครับ แต่ข้อข้อจำเป็นก็คือเราทำความพรางตัวของมันให้หมดไปก่อน เดี๋ยวผมขอทดลองพลัง ผมขอทดลองพลังของเจ้า เอาตั้งแต่แรกเลย เฮ้ยไม่ ผมขอทดลองพลังของเจ้า กลูกันเนอร์ก่อนแล้วกัน อ่ะ ช่างแค่นี้ก่อนช่างมัน ผมขอลองว่าถ้ากลูกันเนอร์เนี่ย ถ้าเราเล่น tier ที่ที่ผมอยากเล่นเนี่ย เขาสามารถละลายได้ไหม สองพันเปอร์เซ็นต์ อ่ะ นายละลาย สองพันเปอร์เซ็นต์ ได้ ก็มีโอกาส ผมผมขอดูแค่กองนี้ อุ๊ย โอเค โอเค เหลือแค่ทำให้ตัวพรางตัวเนี่ย มันไม่ใช่พรางตัวให้ได้ครับ แต่เจ้านี่ก็ใช่นะ อันนี้ก็ใช่นะ น่าสน เฮ้ย ผม ผมว่ามีโอกาส ผมว่า ผมว่า นี่ นี่อาจจะเป็นคำตอบก็ได้นะครับ ผมไว้ประมาณ ผมไว้ประมาณตรงนี้แล้วกัน คือขอแค่แช่ทำลายพรางตัวให้หมดอะผม happy อันนี้แล้วกัน แล้วก็เป็น ศัตรูมันค่อนข้างช้า อ่ะ ผมไม่ไม่ซื้ออะไรเพิ่มด้วย ผมดูก่อน แต่เจ้านี่มีข้อเสียนี่นะ มันไม่ได้ทำลาย regen อ๋อ ทำลาย regen โอเค เฮ้ย นิดนึง ผม ผมว่าผมชนะแล้ว อ่ะ ผมชนะแล้ว จริงๆ เอาลาเจอร์มาก็ได้อ่ะ เฮ้ย ทำไมไม่โดนอ่ะ พวกเราอ่ะ เฮ้ย เอ๊ะ เอาใหม่ เปลี่ยนเป็นอันอื่นแทน อืม โอ้ เยอะขึ้น เออ เยอะขึ้น ราคาตลอดกาลครับพวกบูน หนานัก มันต้องแบบว่าเพิ่มความแข็งแกร่งของการละลายของนี่ซะหน่อย ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมครับ โห ใช้เงินเกือบหมดพอดีด้วย อย่างนี้ อันนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ใช่เลย มันคือการ combo รวมกัน ตอนแรกอยากใช้ Glue Gunner ค่อยๆนั่น แต่ผมรู้สึกว่า มันลำบากลำบาก น้ำแข็งก็ช่วยได้เหมือนกัน จบเรียบร้อย อื้อหือ ไม่ได้ยากขนาดนั้นด่านนี้ เพียงแค่เราต้องเข้าใจ mechanic แล้วเราก็ต้องเข้าใจว่าใครที่สามารถทำลายเซรามิกได้เจ๋งจริงๆ เข้าไปอีกที คนที่สามารถฆ่าเซรามิกได้เจ๋งจริงๆอ่ะ มันก็จะมีเจ้า Glue Gunner เนี่ยเด่นๆหน่อย sniper จะช้าไปนิดนึง แล้วก็อย่างเขาไม่ได้อัพให้ถึงตัวนี้ด้วย อืม ก็เหลือแค่การทำลายพังตัวแล้วล่ะ มันก็จบละ ไม่ก็เราเล่นตัวยื้อ stun stun รัวๆ แต่มันไม่มี Balloon Impact ให้ เออ ผมเอาน้ำแข็งเพื่อทำลายทั้งการเป็นพังตัวแล้วก็ทำลายความสามารถพิเศษ ก็คือจะไม่เป็นนี่ละ จะไม่เป็น regen ด้วย สวยเลย หลังจากที่ไม่มีความสามารถพิเศษปุ๊บ Glue Gunner ละลายทิ้งได้เลยครับ สองพันเปอร์เซ็นต์ แล้วไงล่ะ เออ ละลายอยู่ดี แล้วเราก็ต้องไปคู่กับสายกลาง เพราะว่าสายกลางเนี่ยมันเพิ่มหนึ่ง หนึ่งกระสุนที่เขายิงออกไปเนี่ยมันจะโดนลูกโป่งหลายตัว และกองเซรามิกด่านเนี้ยมันหนามากครับ มันหนามากถ้าเราเล่นทีละตัวผมว่าไม่ทันการ อืม มันจะไม่ทันการสุดๆ เล่นเหมือนเดิมยังไงก็ไม่มีแพ้ครับ นี่ แค่นี้นายก็แพ้ฉันแล้ว แพ้แล้ว ขอแค่นี้ ละลายไปเลย ดูกี่ทีก็มีความสุขครับ ผมพูดเลย ดูอย่างเงี้ย ดูกี่ทีก็มีความสุข เราได้ละลายศัตรูแบบสวยงามแบบนี้นี่ยอดเยี่ยมเลย หรือมันจะมี มีใครที่ทำลายเซรามิกได้ดีกว่านั้นอีก จริงๆเจ้าตัวดูอิดก็ใช่นะ แต่ผมว่ามันไม่ดีเท่า Glue Gunner ถ้า choice Glue Gunner ยังอยู่นั่นเองล่ะครับ ประมาณนี้ โอเค ใจได้ไม่ยากเท่าไหร่ ผ่านสบายใจครับผม ยืดยืดตัวหน่อย เอ้ย ชนะ Advanced Challenge อีกอันหนึ่งแล้ว ประมาณนั้นครับ โอเคครับทุกคน เป็นยังไงบ้างกับ Challenge ในครั้งนี้ หวังว่าทุกคนก็จะสามารถเคลียร์มันได้กันเหมือนกัน หรือว่าตอนที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ทุกคนก็จะสามารถคิดวิธีเอาชนะได้เหมือนผมเหมือนกันครับ เล่นไปด้วยกัน เล่นไปด้วยกัน ถ้าผมเล่นนี้ก็พยายามที่จะคิดตามไปด้วย เราจะได้ฝึก skill ความสามารถของการเป็นนักทำลายลูกโป่งนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้กันนะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมมันซ่านี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เราไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม